แค่ สามแสน นะคะ ก็ระยะเวลาการผ่อน ห้า ปี ลองคำนวณดูสิ ก็เหลือ ห้าพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่บาทเก้าสิบหกสตางค์ แต่ถ้าขยับการผ่อนเป็น สิบ ปี อ่ะ อ่า สิบ ปี คำนวณใหม่ ก็จะเหลือแค่ สามพันสามสิบเจ็ด บาทนะคะ ในการผ่อนหนี้ สามแสน บาท
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะคะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในชื่อโครงการคลินิกแก้หนี้ เป็นโครงการดีๆ ที่รัฐร่วมมือกับสถาบันการเงินและธนาคารที่ประกอบการในประเทศไทยทั้งหมด สามสิบห้า สถาบัน เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งโดยปกติมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสิบแปดถึงร้อยละยี่สิบแปด ปรับเป็นคงเหลืออัตราเพียงแค่ร้อยละสี่ถึงเจ็ด ซึ่งในตอนที่ผ่านมานั้นเราทราบแล้วว่าใครบ้างมีคุณสมบัติสามารถเข้าร่วมโครงการนี้บ้าง หรืออัตราในการผ่อนชำระหนี้ต่อเดือน เช่น ถ้าเป็นหนี้หลักแสนก็ผ่อนชำระแค่หลักพัน หรือถ้าเป็นหนี้รวมกันหลักล้านก็ผ่อนแค่หลักหมื่น แล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูรายละเอียดคุณสมบัติเงื่อนไขอื่นๆ รวมถึงวิธีการคำนวณภาระหนี้กันแบบสดๆเลยค่ะ
ขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการ ขั้นตอนแรกตรวจสอบคุณสมบัติของคุณก่อน ขั้นตอนที่สอง กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มใบสมัคร ซึ่งมีทั้งแบบฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ปริ้นมากรอกก็ได้นะคะ สาม เตรียมเอกสารประกอบการเข้าร่วมโครงการ ดังนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร สอง เอกสารการตรวจสอบข้อมูลภาระหนี้จากเครดิตบูโร เกี่ยวกับความสามารถในการชำระหนี้ ถ้าเป็นพนักงานประจำใช้สลิปเงินเดือน สาม เดือน ถ้าเป็นอาชีพอิสระให้ใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน และหากมีเอกสารแสดงการเสียภาษี ห้าสิบ ทวิ ให้ประกอบด้วย ขั้นตอนที่สี่ เมื่อท่านได้รับการยืนยันจากสถาบันให้เข้าร่วมโครงการ เจ้าหน้าที่โครงการจะติดต่อนัดหมาย เพื่อให้เข้ามาลงนามในสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ นี่คือทั้ง สามสิบห้า สถาบันการเงินและธนาคารที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้กับรัฐค่ะ ช่องทางในการติดต่อหรือหาข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปดูได้ทั้ง Facebook ไลน์ หรือ YouTube ตามที่ท่านสะดวกได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูตารางการคำนวณภาระหนี้เบื้องต้นนะคะ ว่าเราจะผ่อนชำระกันในแต่ละเดือนเป็นอัตราเท่าไหร่ค่ะ
มาดูวิธีการคำนวณภาระหนี้แล้วก็การผ่อนชำระนะคะ สมมุติข้อมูลก็คืออ่ะสมมุติว่าอายุสัก สามสิบห้า ปีนะคะ ภาระหนี้ประมาณสักอ่ะสัก เจ็ดแสน บาท
รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือนนะคะ ระยะเวลาในการผ่อน อ่ะ ผ่อนสัก ลองดูนะคะ อ่าฮะ อ่ะ สัก สี่สิบสี่ เก้า ปีนะคะ ก็เริ่มผ่อนตอนอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ คำนวณการผ่อน ก็ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท หกสิบแปด สตางค์ เราลองดูสิคะว่าถ้าเราลอง เอ่อ ผ่อน ระยะเวลาในการผ่อนน้อยกว่านี้ เอาสัก ห้า ปีพอ นะคะ แล้วก็มาคำนวณการผ่อนใหม่ โอ้ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะคะ เป็นหนี้แค่ สามแสน ล่ะ อันนี้เปลี่ยน เป็นหนี้แค่ สามแสน นะคะ ก็ระยะเวลาการผ่อน ห้า ปี ลองคำนวณดูสิ ก็เหลือ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท เก้าสิบหก สตางค์ แต่ถ้าขยับการผ่อนเป็น สิบ ปี อ่ะ อ่า สิบ ปี คำนวณใหม่ ก็จะเหลือแค่ สามพันสามสิบเจ็ด บาทนะคะ ในการผ่อนหนี้ สามแสน บาท เรามีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ท่านสามารถที่จะทดลองคำนวณดูนะคะในระบบ ซึ่งเป็นการผ่อนชำระที่ถือว่าไม่หนักมากเกินไป แล้วก็เห็นช่องทางในการที่จะชำระหนี้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นรายละเอียดของใบสมัครที่เราต้องใส่ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเรารายได้ แล้วก็ที่อยู่ในการติดต่อนะคะ มาทบทวนเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครกันอีกครั้งหนึ่งก็มี หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม ใบเปลี่ยนชื่อสกุล ถ้ามี สี่ เอกสารการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโร ห้า สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สามถึงหก เดือน หก เอกสารการเดินบัญชี สเตทเมนต์ อย่างน้อย หก เดือน เจ็ด บัญชีเงินบำนาญ กรณีเป็นข้าราชการ แปด ใบแนบหนังสือสั่งจ่าย กรณีเป็นข้าราชการ เก้า หลักฐานการแสดงรายได้อื่น เช่น สัญญาเช่า สิบ ใบแจ้งหนี้ หรือเอกสารแห่งความเป็นหนี้ที่ท่านมีล่าสุดนะคะ เมื่อท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการของคลินิกแก้ไขหนี้แล้ว ให้ท่านชำระหนี้ทุกบัตรทุกวงเงินมาที่โครงการเพียงที่เดียว แล้วโครงการจะทำการจัดสรรชำระหนี้ให้กับท่านทุกรายการ ซึ่งท่านสามารถที่ชำระหนี้ผ่านธนาคารดังนี้ ธนาคารกรุงไทย สอง ธนาคารกรุงศรี สาม ธนาคารกสิกรไทย สี่ ธนาคารไทยพาณิชย์ ห้า ธนาคารกรุงเทพ และ หก ธนาคารธนชาตค่ะ ในการสมัครเข้าร่วมโครงการนั้นสามารถที่จะสมัครทางอินเทอร์เน็ต หรือปริ้นใบสมัครมาเขียนแล้วก็แนบเอกสารประกอบไปยังโครงการโดยตรง ซึ่งมีทั้งที่กรุงเทพและที่จังหวัดใหญ่ๆ เช่น เชียงใหม่ พิษณุโลก ขอนแก่น และสุราษฎร์ธานี ซึ่งท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามยังโครงการได้โดยตรงตามช่องทางที่ท่านสะดวก ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆของรัฐและการร่วมมือของสถาบันการเงินและธนาคาร ที่ทำให้การแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชน สามารถที่จะพบช่องทางในการแก้ไขปัญหาได้ และในคลิปหน้าเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะมีประโยชน์และสาระดีๆอะไรบ้างเกี่ยวกับโครงการคลินิกแก้ไขหนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลความรู้ทางด้านการเงิน การแก้ไขปัญหาหนี้ แล้วฝนจะนำมาบอกเล่ากันอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ